สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัตถุมงคล พระเครื่อง เรื่องใกล้ตัว โดยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เรามาศึกษาเรียนรู้ด้านวัตถุมงคลร่วมกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 509 ขอนำเสนอตุ๊กตาหลวงพ่อเต๋วัดสามง่าม จังหวัดนครปฐมครับ จากภาพที่ท่านเห็นครับเป็นด้านหน้าและด้านหลังของวัตถุมงคลครับ เราไปดูข้อมูลของวัตถุมงคลชิ้นนี้กันครับ ด้านหน้านะครับเป็น รูปหล่อ เนื้อผงนะฮะเป็นพิมพ์ตุ๊กตานะครับของหลวงพ่อเต๋นะฮะคงทองวัดสามง่าม จังหวัดนครปฐมครับ ส่วนด้านหลัง เรียบๆไม่มีรายละเอียด ประการใดนะครับ มิติหรือขนาดของวัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับมีขนาดกว้างประมาณ 2.4 เซนติเมตรสูงประมาณ 4.4 เซนติเมตร ที่มาของข้อมูลครับจากหนังสือ 100 วัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทย เดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลตัวจริงกันครับ นี่คือวัตถุมงคลที่กำลังนำเสนออยู่นะครับเป็นตุ๊กตา หลวงพ่อเต๋นะครับ นี่คือลักษณะด้านหน้า เป็นการลงบอลนะครับเป็นเนื้อผงนะฮะเป็นการลงบอล สีทองแล้วก็มีสีแดงที่ฐาน พลิกไปด้านข้างนะครับ ด้านหลังครับ ครับนี่คือตุ๊กตานะฮะพระผงนะฮะตุ๊กตาหลวงพ่อเต๋วัดสามง่ามจังหวัดนครปฐมครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ